สวัสดีครับ มาอัปเดตเจ้าโชคให้ดูครับโอ้ เจ้าโชคจะเป็นบ่าวแล้วครับ อายุสี่เดือนครับผม มันมีโมเล่นนะครับจะมาไปหาแม่เลย พันบามันครับ จะเป็นบ่าวแล้ว ตัวใหญ่เร็วครับ นะสวยงาม อนาคตไกลเช่นเดิมครับตัวนี้น้องเจ้าคาร์บอย สี่เดือน เป็นไดครับผมใหญ่ครับมา สวยมันเป็นขาครับขากำไรขาสวยครับ คอสวย รูปหล่อครับผมเจ้าโชคหน้าตารูปหล่อ รอติดตามเจ้าโชคนะครับหูยาวครับผม ยาวสวย โอเคครับ บายบาย <laughs> พอได้หยอกครับพี่น้อง